โอเค
อ่ะเรามาเป่ายิงฉุบกัน
แป๊บนึง
จับคู่กันนะ ถ้าใครได้คู่คนนั้นจับต่อ
โอเค
จิ้มได้สองครั้ง จับคู่กัน อ่ะยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบไม่มีชนะนี่เริ่มก่อน
กระเป๋ายิงชุบ อืม
ช้าง นก แล้วเราก็ปิด เราไม่ถูกตายก้อน
แล้วกันเหรอครับ
ติด
เลย
ดีๆ
อืม
นี่ช้าง ไม่ถูก เย้ ช้างเหมือนกัน เดี๋ยวตามไม่ยินต่อสิ ลิง ไม่ถูก
เฮ้ยคนรู้มาแล้ว อืม นู่นนะ เอา มากระเป๋า มากระเป๋า
ค่อยๆจิ้ม โอเคจับมาเลย ถูกต้อง
นี่ได้แล้วครับ
เอาคนไว้วางไว้ช่องของค่อน
โอเค
ต่อไปก็จิ้มต่อเลย
ฉันตัวเลยเหรอครับ
ได้
มันดีครับ ตัวนี้
วิ
แล้วว่าทำไม กับปึ๊บ
ไม่ถูก
คนได้ คนได้สี่แต่ว่านินได้สอง อืมอืม
เย่ต่อไปนะ ครึ่ง ไม่ถูก
นี่
ได้แค่สอง ได้มาแล้ว
ฉลาม กับ
ไม่ถูก
ไม่ถูก พึ่งกับพึ่ง หอยทอด
Yes
เอ้า
อ่าไม่ถูก ได้สี่
เฮ้ย ทำไม
ทายพ่อน
มันได้แปดแล้วเหรอ ขนาดแล้วมันยังได้สี่เลย
ทายพ่อนครับ
อืมตัวนี้ ฉลาม
เปิดแป๊บ ไม่ถูก
เอาเอาใหม่ได้ไหม
ได้
ใหม่ เอา
Yes
เอา
ปูปูอยู่ไหนปู อ๋อไม่ถูกลิงกับปูได้สอง
อือหือ ปูกับ อะไร
ไม่ถูก ปิดเลย
ปึ๊บปึ๊บเอา
เมื่อกี้ นกนกนก อ๋อไม่ถูก ตายก่อน
แต่ก็
เอ้ยจิ้มต่อจิ้มต่อเลย
ชิมต่อ น่าจะ ลิง กับ
ปูได้สอง
ได้สอง
หยิบมาเลยครับ
ได้สองอ่ะ
ตัวนี้
ทำได้ หก
yes
อะไร อ่ะ ใครได้เยอะก่อนคนนั้นชนะ
ไม่ถูก อันได้สอง
ปึ๊บ
ปูไม่ถูก ปิดเลย ตามมันเนี่ย
ไม่รู้
กระต่ายไหนอ่ะ เออไม่ถูกอันนี้กระรอก
ตัวนี้ ฉลามกับ โอ้
กระรอก
ยไม่ถูก ไม่ถูกอ่ะ
เต่า
เต่า
อืมสิงโต
ชิว ฮึบฮึบ
เนี่ย
ครับ
อืมไม่ถูก
จำได้แล้ว เฮ้ย
เอาไม่ถูก <laughs>
อืมใช่ ก็
เฮ้ยไม่เห็นปู หยิบเอาปูเต่า
ว่าถามอะไร
อันนี้ปูอยู่นี่ อยู่นี่ yes yes
เอา
นกเหรอ อ่าไม่ถูกจิงโจ้
เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย
<laughs> เขาจำได้เฉยเลย ผิด
เอาผิดเหรอ ทำไม
เอาไปจิงโจ้นี่
โอเค
ผีเสื้อ butterfly อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่หรือว่าอยู่นี่
อยู่ นี่
บอกกันได้เลยเหรอ อีมันโกหกอ่ะ จิ้มต่อ
จิ้มต่อ นก นกก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เอามันคนละนกมันคนละสี
อ๋อ
อัตตา
เอา
ค่อยๆทำ แม่ว่าอันนี้ต้องเป็นนกแน่เลย สิงโตอยู่ไหนนะ ลิงนี่โอ้ไม่ใช่ลิง
ลิง
ได้สองเอง
แต่ว่านี่ได้เยอะแล้วนะ
ใช่ เฮ้ยลิงอยู่ไหน เฮ้ย ต่อไป ตาย
กระต่ายกับ
กระรอก
ไม่ได้
ได้ ได้หนึ่ง
นี่สอง
อันนี้อะไรอ่ะ สิงโตเหรอสิงโตอยู่ไหนอ่ะอ๋อได้กระรอก
จำได้แล้ว
เฮ้ยจิ้มต่อเลย กระต่าย
ตายกับ
เฮ้ยไม่เห็นสิงโตแล้ว เขาได้สอง
เห็นสิงโตอะไร
ใช่ไม่เห็นแต่นี่ไง อันนี้ตาย ตาย
อี
เฮ้ยฉลามอยู่นี่เหรอ
พี่ชาลี
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้แม่ปิดก่อน
ปาราปาราเปเด
เฮ้ย นับกันว่าใครได้เยอะกว่ากัน
เอา
อุ้ย
ถูกแล้ว ของแม่นินได้เยอะกว่า
เหรอได้เท่าไหร่เขาได้เท่าไหร่
จริง ไอคอนทำไมได้แค่ไม่รับดูของไอคอน
นับดูนับเป็นคู่สองสี่หก แปด สิบ
ไอคอนก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
สิบสองสิบสี่ สิบหก แปด เอา ยี่สิบอีกอันหนึ่งหายไปไหนอะ อ่ะมันต้องได้เป็นคู่กันสิ อุ้ยอยู่ในกางเกงไม่นี่ สองสี่หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่ สิบหก สิบหกเจ็ดสิบแปด ยี่สิบยี่สิบสอง ได้เท่าไหร่ครับ
สอง
ไม่ต้องเลยจับไม่ต้องจับคู่กันเรามาวางเลย สี่ไม่ต้องจับคู่เลยมาวางเลย
สี่
สี่แล้ว
แปด สิบสองเว้ยสิบสิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ
เป็นได้ยี่สิบสอง ไอคอนได้ยี่สิบเย้ชนะไอคอน เอาเรียง
เอาใหม่ใช่ไหม
ใช่